อืม
ไม่รู้
จ้ากินได้ลูก นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะทุกคนนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอีกแล้ว หิวข้าวจะสิได้กินแต่ละมื้อแต่ละเว็น ลิงหน่อยเสียงลิงหน่อยจ้ะ <coughs> ทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
น้ำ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  น้ำน้ำน้ำ
มะระ ลูกสาวมานั่ง ร้อนมาก มาบอสิลูก จนของแม่พังบึ้มทำไง
อะไรอ่ะ
โต๊ะนี่ไง
โต๊ะ
บอกกล้ากัดกวนเลือดห่อนๆอยู่ มะระ ว่าจะกินรสเสียงนก มาเกาะข้างหัวเลย โอ้ยอย่าชนสิลูก มันจะถ้วยก๋วยเตี๋ยวหนูมันจะตก อืม หนูจะชนนะถ้วยก๋วยเตี๋ยวหนูมันจะตกบึ้ม
แดง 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 แดงแดง แดงเดี๋ยวเดี๋ยวแดงแดง เขียว ไป กินแดงเด้อ
เบาๆหน่อยเถอะ พูดทั้งวันแม่เมื่อยแทน โอ๊ย
อืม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  อืมอืม อืม อืมอืม แม่ แม่ มาม่า อืมน้ำน้ำ เออเออเออ อืมอืมน้ำน้ำ อืม อืม อืมอืมน้ำน้ำ เนื้อเออเออ เลือดเดือด งำดำจับ
หยุดพูดสักนาที
ทนทน
ไม่ทำแต่ของแม่ค่ะ
แม่หนูอยู่โคตร
ก้อนเลือดจ้า อืม อืม ฮอต
แม่ยืนรถทำไมอ่ะ
มันร้อนลูกอะ
มันร้อนอ่ะ
อืม แม่คิดว่ามันไม่ร้อนแล้ว อืม หืมหืมหืม อืม เบาๆสิลูก
ตอนนี้มาดูอะไรอ่ะ
อืม
ตอนนี้มาดูอะไรหอดดินได้ไหมอ่ะ
อืมไม่ได้มันร้อนมันขมลูกอืม
วันหอมมันนอนได้อ่ะ
ชิมดูนิดเดียว นั่นไงของหนูอ่ะ อืมอืมอืม
วันหอมมะ
อืม แม่บอกว่ามันกินไม่ได้มันขม
เป็นปูตินเลยอ่ะ
อืมแม่กินได้เพราะแม่โตแล้ว โอ้ย ขออนุญาตไปแฮนตีนก่อนมั้งเจ้า